Ya Syaitan ya, aku menikahwen ke atas di kau dan aku menikah dan akan di kau akan muda binti Muhammad Lazim yang berwakil oleh saudara seibu sebabok Sulaiman, akan Datu dengan isi kahwin di kau jatuh di buku I can stay awake for days if that's what you want. Be number one. I can fake a smile. I can voice a laugh. I can dance and play the part. عظيمة. وقال صلى الله عليه وسلم أنك حسنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني وقال صلى الله عليه وسلم تزوج أزوجك على ما <applause> أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان Ya Said Dunya, aku mengkahwinkan akan dikau dan aku menikahkan akan dikau akan Huda binti Muhammad Lazim yang wali saudara seibu sebapak Sulaiman wakil akan daku dengan amas kahwin 300 ribu kop tunai. Aku terima akan nikahnya dengan isi kahwinnya sebanyak yang tersebut. Alhamdulillah. like they're not shining his hair his hair falls perfectly without him trying he's so wonderful and i tell him every day yeah i know i know when i compliment him he won't believe me and it's so it's so sad to think that he don't see what i see but every time i ask him do i look okay i say ก็ยังไม่ได้เจอกันเรียกว่าคืองานผมกับงานของเขาเนี่ยต้องประสานงานกันต้องอาผมเขาเป็นหน่วยใหญ่ของผมจะเป็นหน่วยงานเล็กซึ่งต้องมีอะไรต้องส่งงานให้เขาแล้วก็มีวันหนึ่งอะครับต้องโทรโทรประสานแล้วได้ยินเสียงครั้งแรกตอนนั้นผมก็เพิ่งเป็นตำรวจแรกๆก็ประทับใจในเสียงเขา <Okay. S 1> ก็เลยคิดตั้งแต่นั้นว่าเอออยากรู้จักผู้หญิงคนนี้ให้ได้ รู้จักกันนะคะตอนแรกก็คือจะทํางานอยู่ในแผนกเดียวกันเป้จะเป็นส่วนในของกองบังคับการซึ่งจะมีการติดต่อสื่อสารกับ17สถานีตํารวจแล้วก็ต้องจเป็นที่จะต้องรวมไลน์ซึ่งจะติดต่องานได้ง่ายคราวนี้ก็เห็นกันในไลน์กลุ่มซึ่งเขามาสารภ,ภาพที่หลังว่าเขาเห็นเราในไลน์กลุ่มแต่คือเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่าตํารวจส่วนมากเป็นผู้ชายเราก็ไม่ได้สนใจใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษอยู่แล้วอะค่ะเสียงครับเสียงเขาคือมีสเสน่ห์ที่เสียงมากๆ ก็ยังไม่เห็นหน้าแต่รู้รู้ว่าเสียงเขาเขาเสียงเขามีสเสน่ห์ครับที่เสียงเขาก็ชอบที่เสียงเขามาก ก็หงนะคะเป็นเพื่อนกับเจ้าสาวนะคะ mm hmm. ก็ผู้กองปูเป้ในเองถ้าผูกองูเป้เนี่ย mm hmm. กับหงเ,เนี่ย, mm hmm. ยทำงานที่เดียวกันนะคะ mm hmm. เพื่อนของเราวันนี้นะสวยจริงๆนะทั้งสวยแล้วก็เป็นินที่เก่งมากเลยนะคะ mm hmm. มาพบกับน้องซัมนะคะซึ่งก็เป็น mm hmm. เขาเรียกว่า เลือดสีกากีเหมือนกันน้องเป็นตำรวจเหมือนกันนะคะถึงแม้ว,ว่าน้องจั๊เนี่ยจะอายุน้อยกว่านะคะแต่เชื่อว่าความเป็นผู้ใหญ่ของเจ้าบ่าวของเราเนะี่ยมีเยอะทีเดียวแล้วก็เชื่อว่าสามารถจะดูแลเพื่อนของผมได้นะคะก็ขอให้ทั้งสองคนค่ะมีความสุขมากๆในการใช้ชีวิตคู่นะคะวันนี้โอกาสดีวันมงคลของเพื่อนก็อยากให้เพื่อนแต่เจ้าบ่าวมีความสุขมากๆคลองรักกันไปนนะั่ะ มีวันนี้ดีใจมั่นจริง,ก,รงก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาบางทีมันก็มีเรื่องทุกข์มากเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องในครอบครัวเราหรือว่าทุกอย่างก็วันนี้ขอให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็มีแต่ความสุขเนาะสารให้น้องสาวควนนี้อุ้มเร็วๆก็แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ทํางานหนักเหมือนเดิมก็อย่าลืม ดูแลสุขภาพด้วยขอให้พี่ทั้งสองความสุขมากๆบารัคก็หล่อบากี้เจ้าบ่าวอีกตอเดีพงศ์นั่เลี้ยลากีอ่าค่ะสิ่งลาลามาลามาจะสัมผักับอาคีพฮายีพอ่าแต่ต้องสุขภาพก็ดุเนียสัมผัสอาชีพอ่ะขอบคุณค่ะ,ปปะเป,ปะเ้ก็เป็นคนน่ารักนะคะใครที่ดูจันเป้ก็จะบอกว่าเป้เป็นคนน่รารักมากแล้วก็คุสยสนุกเป้เฮฮาแต่ว่าอย่างเดียวที่จะบอกเป้ว่านี่คือเป้ก,ก็แต่งงานแล้วขอให้เป้แบบอย่าใจรอ้อนมีอะไรก็แบบ คิดให้ดีๆนะเป้เป้ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะเป้อยู่เป้มีคนนะึงที่ว่าเป้ต้องดูแลอะไรอย่างงี้ก็เป้อยันอยา่อยาใจ้ you ever somebody, put your hands i n g เขาก็บอกว่าอยากอยากอยากแต่งงานด้วยค่ะแล้วก็เริ่มพามารู้จักครอบครัวค่ะเริ่มจากน้องเริ่มจากน้าแต่พ่อตอนนั้นคืออาบอสก,กับอุมิงอยู่มาเลเซียก็เลยยังยังไม่ได้เจอจนกระทั่งปอซอที่แล้วปอซอที่แล้วถึงได้กลับมาแล้วได้ได,ได,ได้ได้เจอกันทําความรู้จักกันค่ะอัลฮัมดุละอัล,ล็อ์ทรงประทานให้อ่าจัมกับเป้ได้มีวันนี้ก็ัลฮัมดีละที่ผู้ใหญ่ทุกคน อชอบเป้ชอบจำผู้ใหญ่ฝั่งจำชอบปลื้มและเป้มากปลื้มเป้มากก็ก็ขอขอบคุณทุกๆุกท่านครับอย่างแรกจริงๆเลยคือความเสมอต้นเสมอปลายค่ะยังไงก็อย่างนั้นเป็นวันแรกเป็นยังไงวันนี้เขาก็ยังเป็นอย่างนั้นแล้วก็มีความอดทนสูงมีความพยายามนะคะแล้วก็สามารถที่จะแบบดึงเราเข้าสู่ทางศาสนาได้มากขึ้นค่ะ สิ่งที่ผู้หญิงต้องการคือความสม่ำเสมอคือเราต้องเทคแคร์เขาต้องเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันกับเขาแต่ว่าให้เขารู้สึกว่าเราดูแลเขาตลอดเวลาเหมือนกับว่าให้ทำทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วมีอะไรเสียใจมีอะไรเครียดเขาก็ยังมีเราอยู่ข้างๆก็ใช้วิธีนี้มาเรื่อยๆจนจนเขาก็เริ่มใจอ่อนก็ขอบคุณและจำที่ที่เข้ามาในชีวิตนะคะที่มาเติมเต็ม ในส่วนที่เป้ยังไม่เต็มตอนแรกแล้วก็ขอบคุณครอบครัวในท,ทุกคนที่เอ็นดูเป้ค่ะแล้วก็อยากให้เปจำรักเป้แบบนี้คนเดียวต่อดตลอดไปค่ะผมไม่เคยสัญญากับเขาว่าผมจะดูแลเขาเป็นตลอดชีวิตแต่ผมบอกเขาว่าผมจะทำจะดูแลเขาให้ตลอดทุกวัน ตดยที่ผมจะไม่สัญญาแต่ผมจะทำครับออออคคุุนนดูสสาาตตตบบ มองอยู่หรือว่าดูอยู่ในวิดีโอพิเศษน,นี้นะครับก็ผมสิบตำรวจตีเสกดุญยานสายุโซก็เหมือนเดิมนะครับที่ไม่เคยพูดกับเป้ผมก็จะไม่พูดกับทุกท่านว่า,าผมไม่สัญญาณนะครับว่าผมจะดูแลเป้ไปตลอดชีวิตแต่แต่นะครับแต่ผมต้องดูแลเป้ไปตลอดชีวิตชั่วนี้ลันครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานเป้กับจำนะคะขอบคุณผู้บังคับบัญชาที่ให้เกียรติมาร่วมงานเป้นในวันนี้ค่ะ,ะเพื่อนๆพี่ๆน,น้องๆน,นะคะญาติิแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆากค่ะถ้ามีโอกาสให้ได้ช่วยเหลือกันนะคะก็บอกเป้ได้เลยนะคะขอบคุณที่มาร่วมยินดีกับงานของเราค่ะ